โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการอัพสติกเกอร์ Facebook นะคะ หลังจากที่ได้ลิงก์ที่ฟองส่งให้มันก็จะเป็นประมาณหน้านี้นะคะ คุณลูกค้าก็กดไปตรงรูปตรงนี้ มันจะเป็นการดาวน์โหลด นี้นะคะ เดี๋ยว ฟองขอเลือกเอาไว้ที่ Desktop นะคะ เดี๋ยวเราไปดู นี่นะคะ แล้วก็จะอยู่ในหน้า Desktop ของฟองใช่ไหมคะ ฟองก็จะแตกไฟล์ไว้ที่นี่แล้วกัน เข้าไปในนี้นะคะ ก็จะมี2ส่วนก็คือตัวสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นพอร์ตที่แบบฟองเอาไว้แบบ ถ้าคุณลูกค้าอยากจะไปโพสต์หน้า Facebook บอกกับแฟนๆว่ามีสติกเกอร์มาแล้วเนี่ยค่ะ ก็เอารูปนี้ไปโพสต์ก็ได้นะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ฟองเตรียมไว้ให้ โอเค ทีนี้เรากลับมาที่หน้าแฟนเพจของเรานะคะ ก็เข้าไปตรงที่โปรแกรมสมาชิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Creator Studio นะคะ ก็ เดี๋ยวรอหน้านี้แป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น หน้าโปรแกรมสมาชิกนะคะ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ จนหาคำว่า <laughs> แป๊บนึงนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมสมาชิกหรือเปล่า ปกติมันจะเป็น อ๋อ ไปที่ตั้งค่านะคะ โอเค ฟองลืม <laughs> ไม่ได้อาบนาน โอเคค่ะ แล้วมันจะมีแบบสติกเกอร์แบบกำหนดเองตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปแก้ไขสติกเกอร์ อันนี้ฟองเคยมีอยู่แล้ว อันนี้มันจะไม่สามารถเข้าไปแก้ทีละอันได้ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนทีละอันได้นะคะ เท่าที่ฟองรู้นะ ฟองก็วิธีทำก็คือเราเข้าไป ที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ เลือกทั้งหมดเลย ทีนี้สมมุติว่าคุณลูกค้า สมมุติว่าฟองเรียงไปให้เป็น 1 2 3 คุณลูกค้าไม่อยากเรียงแบบนี้ก็ไปสามารถไปแก้เลขตรงนี้ก็ได้ นี่มันจะเรียงเป็น F05 F06 ประมาณนี้ค่ะ ก็ไปแก้เลขข้างหน้าตรงนี้เอา แต่ข้างหลังนี้ไม่ต้องแก้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกำหนดไซส์ ทีนี้ฟองก็คลิกตัวแรกแล้วก็กด Ctrl A นะคะ มันจะเป็นการเลือกทั้งหมด ถ้านี่เราคลิกทีละตัวก็ได้ แต่ถ้าเราคลิกตัวแรกปุ๊บ เรากด Ctrl A มันจะเป็นการเลือกทั้งหมด ก็เลือก Open นะคะ ก็รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่ง อาจจะนานนิดนึง คราวนี้ฟองแบบอัดแบบฟูลลองนะคะ คุณลูกค้าอาจจะ ข้ามไปในส่วนที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ นี่นะคะ มันก็จะมีมาให้เรียบร้อย ทั้งหมด 16 ตัวนะคะ แล้วก็ไปถัดไป แล้วก็ยอมรับนโยบายนะคะ ฟองก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวปก ฟองเลือกเป็นนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ส่งเพื่อตรวจสอบ เดี๋ยวนี้เหมือนว่า Facebook จะตรวจเร็ว ก็ไม่แน่ใจว่าสติกเกอร์ฟองจะผ่านเลยไหม โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะว่า <laughs> เพราะว่ามันมีอันที่แบบอาจจะดูแบบล่อแหลมนิดนึง มันจะขึ้นว่าสติกเกอร์ของคุณกำลังได้รับการตรวจสอบนะคะ ประมาณนี้ ก็ฟองใจร้อน ขอลองไปดูว่า มีไหม เรียบร้อยนะคะ มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยทั้งหมดเลย โอเคค่ะ